สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย วันนี้ผมได้ มีพระสูตรที่จะนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับกับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชระกุลดิลกหรือดร.แหลม พระสูตรที่ เรากำลังจะ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่อง นะครับ ยังคงอยู่ในพระสูตรใหญ่ที่ว่าพรหมชาลสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่เกี่ยวทัศนะ นะครับ ของนักบวชในสมัยพุทธกาล นะครับ เมื่อตอนที่แล้วผมได้พูดถึงสุปริยปริพาชก กับพรหมทัตมานพในตอนนั้น ในวันนี้ก็ต่อเนื่องไป นะครับ แต่เป็นส่วนที่เรียกว่าที่ว่าด้วยเรื่องสงศีล ครับ เราเคยได้ยินเรื่องของศีลแล้วนะครับว่า เวลาเราไปที่วัดนะครับ พระเนี่ย จะต้องให้เราไหว้กราบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ยังจะต้อง ให้รับศีลก่อน ในพิธีกรรมหลายอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นศีลเนี่ย ก็เป็นเรื่อง สำคัญทีเดียวที่สำหรับพวกเราทุกคน แต่ถ้าสำหรับพระก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น นะครับ ศีลนะพวกเราก็ทำเป็นศีลของมนุษย์ทั่วไปของฆราวาสที่ต้องมีศีล ในการรับ เป็น พุทธมามกะ นะครับก็ต้องขึ้นศีลห้าเสมอ พิธีกรรมต่างๆในพุทธศาสนาต้องว่าด้วยศีลห้าเสมอ นะครับ แต่พอศีลของพระเนี่ย ก่อนจะเป็นพระเนี่ยก็จะมีศีลที่เรียกว่าศีลของพวกเณร นะพวกศีล10นะก็เป็นศีลอีกประเภท ที่สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะสำหรับเป็นเณรก่อนเป็นพระหรือพวกผ้าขาว นะพวกผ้าขาวเนี่ย ก็ หรือ ก่อนที่จะไปบวชเป็นพระเนี่ยหรือก่อนที่จะบวชเป็นเณรเนี่ยจะต้อง หัดฝึกหัดปฏิบัติในเรื่องของศีลก็วานศีล10ศีลเนียนคือศีล10ที่จะต้องมีครบ นี่ก็ละเอียดขึ้นไป นะครับ เพราะศีลของพระเนี่ยเป็นศีลขั้นสูงทีเดียว นี่คือสิ่ง ที่ลำดับแล้วในพุทธศาสนา ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระองค์ นะฮะตอนที่อยู่ป่า ที่ป่าสวนมะม่วงสวนมะม่วงนะฮะ ก็ได้พูดต่อพูดถึงเรื่องศีล นะครับ ศีลของที่พระพุทธองค์พูดกล่าวถึงนั้นก็มีจุลศีลคือศีลขั้นต้น ซึ่งก็ศีลห้าของเรานี่เองนะครับ ก็มีศีล ขั้นกลางและขั้นชั้นสูงขึ้นไป แต่ละขั้นก็มีความหมาย ของมัน การรักษาศีลเนี่ย ถ้าพูดจริงๆในมรรคาเพื่อการพ้นทุกข์หรือในอริยสัจสี่ก็มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ไอ้ตัวมรรคเนี่ยที่นำไปสู่การหลุดพ้นเนี่ย ก็มีที่สำคัญคือมรรคมีองค์8นะครับ มรรคก็คือศีลสมาธิปัญญา นะมรรคมีองค์8นี่จะพูดถึงศีลทีเดียว นะก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น การดำเนินสู่วิถีของการพ้นทุกข์ในมรรคเนี่ยในอริยสัจสี่เนี่ย ก็ต้องมีศีล นะครับนั้นมีความสำคัญมากสำหรับพระภิกษุที่พระพุทธเจ้า ได้กล่าวถึงพระภิกษุ ว่าควรจะต้องมีศีลด้วย นะครับ ศีลเนี่ยมันมีอยู่นะครับมรรคมีองค์8เนี่ย ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิมีองค์8นะครับ นะ ในศีลที่เกี่ยวข้องกับ สัมมาวาจา ก็มีชัดเจนนะว่าวาจาศีลที่เกี่ยวข้องสัมมากัมมันตะ นะครับปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง นะครับ ก็จะมีศีลห้าอยู่ด้วยในศีลห้านั่นแหละนะครับมีคนพร้อมหมดแล้ว นะ พอศีลห้าศีลชั้นกลางเนี่ยมีมาก มีก็คือศีลของเณร เรารู้ศีลห้าเรารู้ชัดเจนพอพูดถึงศีลของเณรเนี่ยพระพุทธองค์ก็พูดถึงศีลที่เรียกมัชฌิมศีล หรือเรียกว่าศีลขั้นกลาง ในศีลขั้นกลางเนี่ยซึ่งเป็นศีล10ของเณรเนี่ย นะครับ สิ่งที่สำคัญก็เป็นหัวใจของมันที่ผมพอสรุปได้ก็คือว่าต้องมีความสำรวม นะครับแล้วก็มีความเป็นสมถะ เราอาศัยข้าวปลาอาหารของ ที่ของฆราวาสทั้งหลายที่เขาถวาย นะเพื่อให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่าพระสงฆ์ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสันโดษด้วยต้องสมถะ นะครับต้องสำรวม นี่คือสัมมากัมมันตะ ในส่วนนี้ นะครับที่เป็นศีลขั้นกลางต้องสมถะต้องสำรวม นะพระที่ไม่สำรวมนี่ก็ มันต้องรู้ต้องมองต้องดูอริยบทย่อยอยู่ตลอดเวลา ว่าเรามีความโกรธไหม นะ มีความโลภไหมมีความหลงไหม นะครับสิ่งเหล่านี้คือศีลขั้นกลาง ส่วนศีลขั้นสูงเนี่ยเป็นศีลของพระเนี่ย เราจะเห็นว่าศีลขั้นสูงของพระเนี่ยจะพูดถึงเดรัจฉานวิชาทั้งนั้น มันอยู่ในส่วนที่เป็นสัมมาอาชีโว พระเจ้าพูดถึงศีลที่เป็นศีลชั้นสูงเน้นเรื่องนี้ นะฮะเป็นเดรัจฉานวิชาในสมัยนั้นเนี่ยเราจะมีความแยกความแตกต่างระหว่างพราหมณ์และพุทธกับพระภิกษุ ความแตกต่างนี่แหละเพราะฉะนั้นศีล ด้านเดรัจฉานวิชาเป็นของพวกพราหมณ์ไม่ว่าพวกทำนายนรลักษณ์เป็นโหร ดินฟ้าทำนายดินฟ้าอากาศนะฮะ ทำนายแม้กระทั่ง การเลิกการดู ในการญาตราทัพเป็นต้น นะฮะหรือ ดูดวงดาว ดูเลิกงามยามดี พิธีแต่งงานอะไรต่างๆพระเข้าไปยุ่งหมดดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย พวกนี้เป็นเดรัจฉานวิชาของพวกพราหมณ์ทั้งสิ้น นะพระองค์ ไม่ส่งเสริมไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะมันเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นวิชาที่ติดง่ายแล้วก็เป็นวิชาที่หาอามิสหาประโยชน์ นะเป็นส่วนนี้คือสัมมาชีโวสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่บรรลุในมรรคาแห่งนิพพานนั้นนะฮะที่จะไปสู่อันนั้น สัมมาอาชีวะนี่สำคัญมาก ก่อนจะไปถึงสัมมาวายานะ นะก่อนจะไปถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิทั้งสามสัมมานี่เป็นสัมมาทางด้านปัญญา ที่ต้องเกิดขึ้นหลังจากนั้น นะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะฉะนั้นสัมมาอาชีโว นะโดยเฉพาะศีลเป็นศีลขั้นสูง พระเจ้าทรงเน้นถึงเดรัจฉานวิชา ที่ไม่ให้พระไปยุ่ง ไปเกี่ยว นะประเภทดูวาระจิตเป็นต้น พวกนี้ไม่ใช่มันพวกพราหมณ์ทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้ามันไม่ไปนำไปสู่การพ้นทุกข์ นะพระเจ้าพูดถึงศีลเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหมดเนี่ย เราจะเห็นว่าพระไทยเราจะเห็นว่าพระสายธรรมยุทธ์หรือพระป่าเนี่ยจะมีศีลชั้นต้น ชั้นกลางและชั้นสูงเนี่ยพร้อมหมดเลย นะครับ ส่วนพระบ้านก็อาจจะ หย่อนไปบ้างนะครับหย่อนไปแต่ ถ้าสายที่ถูกต้องคือสายนี้แล้วสายพระป่าเมืองไทยเนี่ย มีทำให้คนศรัทธาสูงมาก ไม่ว่าพระในทั้งหมดเนี่ยการรักษาศีลนี่เป็นเรื่องทำให้เกิดศรัทธาสูงมากที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาที่จะให้ สาธุชนทั้งหลายได้มีศรัทธาได้ปฏิบัติ นะนี่เป็นสิ่งที่พระไทยเนี่ยโดยเฉพาะพระป่าเนี่ย ได้ทรง ศีลทั้งสาม ครบเลยนะครบหมดแล้วละเอียดมาก แต่ปัญหาสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาเรื่อง สติสัมมาสติสัมมาสมาธิ นะซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของปัญญา เมื่อมีศีลทั้งหมดครบหมดแล้วเนี่ยขั้นต่อไปเป็นเรื่องของปัญญา ก็ทำให้การบรรลุวิปัสสนากรรมฐานหรือเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ และวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสามารถดำเนินไป ได้ ในมรรค นะ มรรคที่เรียกว่ามรรคทางปัญญาก็คือสติสมาธิ นะครับสามารถดำเนินวิปัสสนาญาณได้นะครับสติปัฏฐานสี่โดยเฉพาะในมรรค ในฌานที่สี่ นะครับถ้าคนเรียนทางด้านปฏิบัติธรรมทางด้านนี้ก็จะทราบว่า พอเข้าฌานสี่แล้วเราจะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานอีก9ญาณจนบรรลุเป็นโสดาบัน สกิทาคามี แล้วก็อนาคามีและพระอรหันต์ในที่สุด นี่คือมรรคายมันเพราะฉะนั้นเรื่องทำปัญญาเนี่ย เราอาจจะด้อยๆไปกว่า พระทางพม่าพระทางพม่าก็ศึกษาเรื่องพวกนี้หนักทีเดียว แต่เรามีลักษณะของศีลที่งดงาม นะฮะมีความสำรวมมีสมถะ นะครับขอเพิ่มอีกนิดเดียว ในเชิงของญาณ นะฮะในการปฏิบัติในการเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน นะครับอีก9ญาณที่ในฌานที่4ก็จะทำให้เราอยู่ในเส้นทางที่เป็นปัญญาได้ ความจริงมรรคทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่8มรรคถ้าเป็นสมถมรรคเนี่ยจะมีอยู่9มรรคที่9และมรรคที่10เขาเรียกสมถะ นะครับสมถสูตรเพราะฉะนั้นเนี่ย มรรคปัญญาก็จะมีสัมมาญาณะ และสัมมาวิมุตติ มันจะมีเพิ่มขึ้นเพราะญาณที่9นะมรรคที่9ก็เป็นมรรคที่สำคัญมรรคที่10เป็นต้น นะก็ต้องดำเนินไปพระไทยอาจ จะ มีพระอรหันต์ที่เป็นลักษณะปัจเจกพระพุทธเจ้ามากส่วนใหญ่นะแต่ถ้าดำเนินตามญาณเนี่ยทางพม่าพระพม่าก็ค่อนข้างจะละเอียดจะชัดเจนมาก นะครับเพราะดำเนินตามวิสุทธิมรรค นะครับ ของที่พระสารีบุตรนี่ท่านได้รวบรวมไว้เป็นขั้นเป็นตอนละเอียดมาก ในเรื่องศีลที่มีความสำคัญมากในฐานะตัวเองเป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีศีลเนี่ย สมาธิกับสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ก็จะไปไม่ได้สัมมาปัญญาก็ไม่เกิดสัมมาวิมุตติก็ไม่เกิด นะครับเพราะฉะนั้นศีลมีความสำคัญมากในขั้นต้นทีเดียววันนี้ขอกราบ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ